แม่อยู่ไหนไปปิกกาบู
วันนี้พาเด็กๆมาเล่นที่สวนนะคะ โอ้ไม่ดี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 
เลยอ่ะ
วันนี้เด็กๆมาเล่นที่สวนแอปเปิลปลาลัก อันนี้คือต้นแอปเปิลสวีเดนนะคะทุกคน ต้นประมาณนี้ต้นไม่สูงแล้วก็ลูกดกมากแล้วก็ เอ่อแบบว่ามีทั่วสวีเดนเลย ไปไหนจุลีน เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ อันนี้ยังเขียวอยู่นะคะ
หนูดูที่มันมีรอย ถ้ามันมีอย่างนี้นี่ไง
ดกมาก
นกกิน
เหมือนถ้าบ้านเราเทียบว่าเป็นต้นมะม่วง <laughs> มีสุเฮียน มีทุกบ้าน นะคะ
อยากไหม
พี่จัสมินมาเล่นที่ trädgård
ถ้ากดอะไร
Trädgård
เครปกด
เดี๋ยว trädgård แปลว่าสวนนะคะ
สวนสวนเครป
อืม
เครป
สวนบ้าน
เครป
พี่รัก สูดอากาศ สูดอากาศสดชื่น ไปไหนกันคะ จูลีนอยู่ไหนนะ อาจูลีนอยู่ไหนนะ
ไปดูดิ
อาจูลีนอยู่ไหน ให้คนไล่ชอบให้คนไล่ โอ๊ย
ไอ
แอปเปิลหล่นใส่หัว
มัน fresh มากเห็นไหม ป้าหาก่อน นี่ก็ใหญ่ไปเนาะ
ได้สถานที่วิ่งเล่นใหญ่เลย ได้สถานที่วิ่งเล่นแล้ววิ่งใหญ่เลย ดูหล่นทิ้งอย่างนี้นะคะ กินไม่ทันค่ะ เยอะมาก อันนี้เขาเรียกต้นอะไรพี่
ต้มแอปเปิ้ล
ต้นแอปเปิล <laughs> ต้นแอปเปิลใช่ไหมคะ
จ้า
มันอร่อยไหมคะ
บอลอย
บ่อร่อย
จัสมิน
ทำไมบ่อร่อย
จูลินเอาให้จัสมินแล้วช่วยเก็บหน่อยแล้ว
เดี๋ยวมาช่วยป้าเก็บแล้วลูก
แล้วไปช่วยป้าเก็บแล้ว
อุ้ยมันคืออะไรนะ หมากสีดำดำ โอ้ย
เรียกว่าอะไรนะ
เขาเรียกว่าอะไรจัดมิน
เขาเรียกว่าอะไรแคท เขาเรียกว่าอะไรจัสมิน
ต้องถามคนสวีเดน เขาเรียกว่าอะไรคะ
แคดเบอรี่ไหม ใช่ไหม
ใช่แคเบอรี่
แคดเบอรี่
อ่ะ
อ้าว
จูลีน
จูริน อืม
ชอบ
มันเปรี้ยว
ไหม ชอบไหม
แล้วมัน อืม
รอให้เอื้อยแล่นตามแต่ของ ความสุขของเด็กน้อย ได้ออกมาแล่นเล่น เห็นแดดดีอย่างนี้ หนาวนะคะ หนาวมาก เห็นแดดแดดอย่างนี้หนาวมาก อืม
ตรงนี้เยอะกว่านี่มั้ง
ชอบไหม
ภารกิจเก็บแอปเปิล
นี่มาดูสิ
สนุกไหมจู
นี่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 อันนี้ได้ไหม
วิ่งรอบสวนเลยสนุกไหมจูลีน่ะ
อันนี้บอก
อืมอันนี้ได้อ่ะเก็บ
เออไม่มีแบบนี้
อ้าวงั้นก็ไม่ได้ทิ้ง
เหมือนต้นตะไคร้เลย
อันนี้ได้ไหม อ่ะต้องช่วยปะ
ดูสิก็ก็ไม่
ดูสิ ใช่
พลอกกระแอปแพะ
นี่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 
มิสเตอร์
ไหน
อืม เก็บสดๆจากต้นเลย
โอ้ เดี๋ยวป้าลองกินก่อนเนาะ
ชิบา อู
อืม
้
Wanna try? นี่มีเยอะแยะเลยนะ
ซูส มาเลย
หวานไหมหวานใช่ไหมนะกินไม่ปล่อยนะ
ป๊าป๊า
อุ้ยมีผึ้งด้วย
อืม
หวานจนมีผึ้งด้วย
อืม
โอ้ลูกสวยมากเลยค่ะ เต็มเลย
อืม
อืม
เต็ม
เต็มเลยเนาะ อุ้ยหล่นด้วย
เออมันหล่น
ดูสิข้างบน อุ้ย เยอะมาก
ใช่มันเยอะมากแต่มันแมงมันกิน
แมงกินเพราะว่าปลูกแบบธรรมชาติ ธรรมชาติ
ทำไมมียาอยู่ข้างบนด้วย
อืม
สูงเลยเนาะ
เราไม่ถึง
เอาไม่ถึงเลย
เราต้องใช้ไม้ อุ้ย ดีเต้
มามาสปิงอ่ะ
สปิงอ่ะจับตัวเลย
อืม
ลอยคนไรโอ้ย โอ้ยโอ้ย
เซเซ
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
เก็บหลบไว้ซ่อนไว้ hiding
จู จูลินสปิง ไปแล้ว สปิง จับ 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 ไหน โอ้ย
อืม โอ้
ต้นอะไรคะ
อร่อยเนาะ
เล็กอะอ๋อเล่นเหรอ
มัน fresh เนาะ
เล่น
ถ้าเราไปซื้อ
เลยจับ มีความสุขได้ออกมาแลนเล่น เออจับไว้
แต่เนี่ยเรากินไม่เสียเงิน
เออจับไว้
พี่ละ โดนแล้วเอาแม่จัดการ
เนี่ยทำไมตุ๊ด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  สปริงอะแปลว่าวิ่ง
ไป
ไม่รู้
วิ่งจับคนเลยค่ะ ออกกำลังกายค่ะ อุ้ยวิ่งเร็วจังเลย อุ้ยไม่ทันละ
ชอบขึ้นไปตรงนั้นนะ
อุ้ยดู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  โอ้ย มีคนขี่ร่มอะไรนะ
พี่ป้า
สูงเลย ฟลิกพลอนเครื่องบิน ไม่ใช่ อะไรชื่อที่เขาขี่ที่มันเป็นร่มกลางอ่ะ จัสมิน
โอ้แล้วเห็นปะเขานั่งอยู่นะแล้วเขาก็หมุน
โอ้ยบี
ไม่ใช่เครื่อง
โอ๊ย
เนี่ยเป็นยังไงมันเป็นยังไงเนี่ยทำใส่ใหม่ที่บียังไง อ้าวแล้วรองเท้าพี่
แต่รองเท้า
หนูเตือนไม่ได้
เออ ไปนู่นแล้วดูเลย
จัสมินกล้าขี่ไหม
ก็ไม่ได้
กล้าบ่ได้
ก็พอได้ไหม
กล้าบ่ได้แนวใดเนาะ คือดอกอะไรคะ
ดอกที่เป่า
ดอกที่เป่า
แบบนี้
ฟันสิงโต เดซี่ไลออนเหรอ อุ้ย เหมือนบิงเล่นเลย ว้าว อุ้ย ยังเหลืออยู่ โอ้โห แล้วเขาก็จะกระจายไปเกิดที่อื่นนะคะ เนี่ยอีกสักหน่อยปีหน้าก็จะเต็มสวนปลาลักเลย เนี่ยเต็มสวนตรงเนี้ย <laughs> มันก็จะเกิดตรงนี้ก็เป็นสีเหลืองๆเลยนะ
โรซ่า
บโรซ่า เป่าเป่าเป่า
ป้า
หมดแล้ว
ทำไมเขาเขียนแบบนี้
อืมอืม
เพราะว่าเขากำลัง ก่อสร้างอยู่ construction อยู่
ชุนก็เองแต่
Funka inte. Funka inte. <laughs>
เราไม่รู้